สวัสดีค่ะ
ทักทายสบายดีพี่น้องเอฟ
สวัสดีนะคะ
ซี ที่เคารพรักทุกท่านกับพี่น้องยูทูบเบอร์เราไม่ว่าจะเป็นทางน้องเจ้ยจำปาดงนะครับแอดเบนนะครับ
มาแล้ว จ้า ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตครับคุณพี่ได้แล้วก็ทางน้องสาวปานคนสวย
ใช่ค่ะ
ทักทายสบายดีครับผมนะครับสัมภาระนี่โอ้โหพี่น้องเต็มแม็กเลย
ทักทายกันทักทายกันโอ้ หอมมากเลย
น่าจะอยู่ด้วยกันประมาณสักสามเดือนหรอปะ
ช่วยยกหน่อยค่ะให้อยู่ไหมล่ะ
ได้เลยได้ด้วยความยินดี
โอ้
โอ้โห
โอ้ นี่นะคะ มาเจอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวได้เด้อ
สวัสดีครับพี่ครับ
พี่พันธุ์
ขอดูพาสปอร์ตหน่อยสิ
โอ้
แตก
ไม่มีเลย ไม่มี
วีซ่า
แต่พ่อไม่ใหญ่เลยมีแต่วีซ่าเหรอ ก็ประมาณนี้
ดีค่ะ
คิดฮอดคิดถึงคิดฮอดคิดถึงเอาเอาโอเค
ดีค่ะแม่นกสวัสดีค่ะ
เอาเลือกได้แล้วเหรอ สาวเป็น พี่อ้อยอยู่ไหนล่ะ ช่องน้อยๆช่องนิดๆค่ะ
จ้า นะคะ ทีมงานนะคะ มาครบเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนั้นก็ได้อะ
อ๋อ
แต่อยู่ทางไหนเขาก็ใกล้นะ ไหนล่ะแอนแดนไกลสวัสดีจ้า
โอ้
หนาวไม่หนาวนะเมื่อคืนโทรไปไม่หนาวบ้าน
เจอกันนะคะ ทีมงาน โอ้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าภาษา
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ โอ้
สีส้ม
จ้า มาถึงแล้วจ้า
มาคันเดียวเลยบ่
มาคันเดียว
อุปกรณ์เต็มหลังรถเลยพี่น้องเอ้ยจะอีหยังต่ออีหยังเนาะ
อุปกรณ์เพียบเลยโรงทาน
เมื่อเช้าเอา
ของ ของ โอ้ ฝั่งทางนี้ทำไมมีแต่เสื้อองค์ปู่
โอ้เสื้อองค์ปูเหรอ
เสื้อองค์ปู่ทั้งนั้นเลยเนาะ
มีแต่เฮาแหละบริษัทน้ำโม
ป้าคึกคักคึกคืนนะคะ มาถึงแล้ว เจอใครบ้าง
สวัสดีแม่ออฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนทุกคนนะคะ
นั่นได้เก้าอี้
โอ้ ป้าดเรามาเจอใครนี่ ป้าดนี่
มาดามสวัสดีค่ะ
โอ้ จำมาได้เลย จำเพื่อนไม่ได้เลย โอ้ สาวกว่าเก่าสวยกว่าเก่า
เออเดี๋ยวก่อนทุกคนก่อนทุกคน
โอ้ นี่นะคะ ทีมงานของเรามา
เอฟ ซี บินมาจากประเทศไหนคะ
มาแล้ว
มาจากเยอรมัน
เจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ โอ้ เนาะ
สวยจังเลยมารอบนี้โอ้ยหุ่นก็ดีได้
ว่าจำไม่ได้แล้ว
โอ้ยแม่นดี
อืม
หลังนี้เหรอ
ประชันกันดีไหมเนาะ
น้องใหม่ก็จะขอแข่งเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ เห็นแล้ว
ตั้งชื่อว่า ตำสถานทุ่งอ๋อเหรอค่ะ
โอ้
ของป้าออฟล่ะ
สถานทุ่งเลยบ่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ไม่รู้จะไม่รู้จะตั้งชื่อว่ายังไง
ศูนย์เก้า
อืมคึกคักคึกคืน
ส้มตำครกแตกก็แล้วกัน
โอ้ยส้มตำครกแตกนะคะประชันกันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ
<laughs>
เอฟ ซี
โอ้ประชันกันเลยบ่
ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ
น้องใหม่มา ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อ
แล้วแม่เจ้ยล่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะนี่
ไม่มีอะไร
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 ทำด้วยกันทำด้วยกัน
อืม
สายเสี่ยวคนนี้หนูสายเสี่ยว
เอานึกว่าเจ้ยจะไม่มาเจ้ยมารวมหน่อยนะแล้วมาเข้ากล้องหน่อย
มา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  มาทำไมจะไม่มาเนาะ
ไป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 
นี่นี่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวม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 
เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เสือก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมกันก่อนรวมกันก่อน
โอ
สวยสวย้สวยยิ้มยิ้มยิ้ม
กล้องใครกล้องใครออกมาก่อนกล้องใคร
ยิ้ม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 
ขอใกล้คนสวยหน่อยนะ
ไม่ได้ใส่อะไรหรอก
เอา
มามา มารวม
มา เอารวมตัว
มามามา
ไปสวัสดีค่ะป้าไทยบ้าน
สวัสดีค่ะ โอ้ย มารอ มารอเพื่อนอยู่
รวมพลคนยูทูบ
มามามาอ่ะไปสาวปาน
มีแต่ อ้าวนี่คนนี้เนี่ยมาดามมาดาม เข้าไปมาดาม
มาดามออกไปแล้วเหลือแต่ปู
เขาเรียกว่ารวมรุ่นรวมรุ่นยูทูบ
อ๋อมันย้อนแสง
รวมรุ่นรวมรุ่น
คน
มีแต่อ้ออ้อ
เดี๋ยวในรุ่นแรกรุ่นแรกรุ่นแรกหมดใช่ไหมอันนี้รุ่นแรก
ได้ไหมได้ไหมได้เนาะ เอาเอาหายไปไหนละถ่ายคลิปหายไปไหนเนี่ยละ
ไม่เป็นไร ปู
รหัส
อ่ะแล้วทำตามนะเดี๋ยวอ่ะยัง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 ไม่พร้อมยังไม่พร้อม
เดี๋ยวรอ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 พี่หอมแป๊บหนึ่ง
เออเออ โอ้ย
โทรศัพท์มีความลับรหัส
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
รหัสเยอะรหัสเยอะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอันนี้เดี๋ยวก่อน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้นี่เดี๋ยว
เร็วเร็ว
นาแกนาแก
ยูทูบ
อันนี้ช่องใหญ่ช่องใหญ่
ช่องใหญ่อาตั้งให้แม่หน่อยช่องใหญ่
ช่องใหญ่ช่องใหญ่รวมตัวด้วย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เดี๋ยวก่อนนะทำตามนะ
เดี๋ยวรอช่องใหญ่ก่อน
สองสาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนได้คลิปก่อนคลิปเด็ด เดี๋ยวก่อนคลิปเด็ดโอ้คลิปเด็ดคลิปเด็ดเจอคลิปเด็ดคลิปเด็ด
รวมพล คนยูทูบ
เบียดเบียดกันหน่อยมันล้นมันล้น
พูดพร้อมกัน
รวม
หนึ่งหนึ่งสองสาม รวมพล
ช้าๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทยอยกดภาพนิ่งให้ทุกคนนะ
เออเอาหนึ่งสองสาม
เย้เย้เย้
รวม รวมพลคนยูทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพนิ่งภาพนิ่ง
อยู่อย่างนี้ slow slow
slow ช้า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 
ได้หรือยังมีภาพ
เดี๋ยวยังไม่ครบ ยังไม่ครบทุกคน โอ้ยแปดสิบกล้องเนี่ย
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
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 เดี๋ยวขาดยายสมอนนะเนี่ย
พี่สมอนที่ไหน
เออยายสมอนอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
เสียใจร้าย
ไม่ไม่จะบอกว่าหนุ่มหล่ออยู่ในอ่ะอยู่ในอ่ะเรียกว่าอะไรนะ
ดงดอกเอ้ยดงดอกไม้ของเขาสวยๆ
ไอช่องญี่ปุ่นมาช่องญี่ปุ่นช่องญี่ปุ่นมาแล้ว
นี่อยู่ว่า
นี่ช่องช่องญี่ปุ่นมา
หนุ่มเดียวหนุ่มเดียวที่
เอารวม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 
มาญี่ปุ่นมาญี่ปุ่น
รวมสาวสาวๆรวมสาวสาวๆโอ้ยเสียงยังกระนกกระจอกแตกลังนะ
ว่างั้นแหละ
คึกคักมากนะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
แล้วนกกระจอกแตกรังจริงๆนะคะ ค่ะ
เอาอันนี้ก็เบนกกอกเบนกกอกนะคะอันนี้ก็แม่บุญถิน
พี่เจ้ยของเรา
เจ้ยกกอก
จันหอมชาแนลแล้วก็ย่าชอบเล่าสตอรี่
อันนี้
ปาร์ตี้นะคะ เอฟ ซี จ๋า
อันนี้ใครคะ
แม่พี่กกอก
อันนี้ใครคะ อันนี้ใครคะ
แม่ดาแฟมิลี่
อันนี้ใครคะ
ด้วยนะคะ
โอเค
เป็นแนะนำนะคะ
กันหน่อยเพื่อนทำนี่
นึกว่า
โอ้โหเอฟ ซี
นึกว่าเจ้ยจะไม่มาซะแล้ว
เออ เออ
เจ้ยจะไม่มาเนาะเจ้ยก็มาเลยเนาะ
โอ้โหเจ้ยไม่มาไม่ได้นะ
ไม่มาก็ไม่ได้แล้วเนาะคิดถึงทุกคน
เห็นไหมเราตั้งถังไว้รอเลย
จ้า ยินดีค่ะ
ถังมีทุกมุมเลยช่วยกันทุกคนนะ
จ้า ก็มาช่วยกันนี่แหละเนาะ
เดี๋ยวก่อนไหมอ่ะ
เออ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ถ้ายังไม่หิวไปเดินชมดอกไม้ก่อน
จ้า ขอบคุณมากมาก
ตรงไหนที่ตรงไหนที่สวยๆเราทำแต่ตรงไหนไม่สวย
ของสวยๆก็ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาถึง จำปาดงแล้วนะคะ มีแต่นะคะ ดีใจเนาะมีแต่เนาะคนต้อนรับเป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ